วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเดินห้าง Paseo รามคำแหงเนาะ ซึ่งตรงหน้าห้าง Paseo ก็จะมีทางขึ้นลงรถไฟฟ้าสายสีส้มนะ นี่เลยครับ ซึ่งก็ยังไม่ติดป้ายชื่อสถานีเนาะ ส่วนฝั่งโน้นก็เป็น ที่จอดรถแล้วจอดด้วยนะครับผม นั่นอาคารใหญ่โตเลยครับผม ซึ่งใครขับรถมาก็มาจอดที่นี่แล้วก็ใช้รถไฟฟ้าใต้ดินได้นะ สายสีส้มศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรีนะครับผม อนาคตก็ใช้รถไฟฟ้าแล้วก็มาห้างได้เลยนะครับผม ซึ่งจุดเด่นของห้างนี้ก็จะเป็นลานน้ำพุอยู่หน้าห้างเนาะ นี่ก็ว่าความเจริญรุ่งเรืองนะ ถ้ามีน้ำพุเนี่ย ดูสิดาบเขาพุลังลุ่งนั่งลุ่งลั่งเลยครับผม สวย ข้างในก็ยังมีน้ำพุนะ เดินเข้าไปในห้างนะ นี่ครับผม เงียบนะ ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีน้ำพุอยู่นะ มีทุกที่เลย นี่ก็มีโซนขายอาหารด้วยวันนี้ นะครับผม หอมเลยครับผม นี่ห้างเขาก็ใหญ่โตนะ Paseo รามคำแหงนะ ขายน้ำผึ้งด้วย โฟมเช็ดเท้า นี่ชั้นล่างก็ขายของเยอะแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปดูชั้นบนกัน ซึ่งเป็นห้าง open air นะ แอร์เปิด ข้างบนก็จะเป็นลานกว้างเลยเนาะ เนี่ย แล้วก็จะมีร้านค้าอยู่ตรงกลางนี้หน่อยครับผม แล้วก็มีร้านของกินนะ แล้วก็ยาโยอิแล้วก็มีชั้นบนนู่นครับผม แล้วก็มีลิฟต์แก้วนะ ซึ่งเงียบนะ ถือว่าเงียบเงียบ อาจจะด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะผม เมื่อก่อนคงจะคึกคักตอนเปิดใหม่ๆ แต่ตอนนี้เงียบ ครับผม ถือว่าใครที่ชอบความสงบก็มาได้นะ ซึ่งก็มีห้องน้ำด้วยเนาะ นี่ไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำสะอาดมาก เดี๋ยวเราไปดูชั้นบนกัน ชั้นบนก็เป็นโซนโรงเรียนสอนนู่นสอนนี่นะผม นั่นฝั่งนู้นก็เป็นร้านนะ ปิดเงียบกันอยู่นะเมื่อก่อนยังเปิดอยู่นะ ด้วยเศรษฐกิจแล้วมั้งเดี๋ยวเราลงลิฟต์แก้วกันนะ นี่ ดูตั้งแต่ชั้นบนชั้นล่างเลยเนี่ย แจ่มเลยเอ้ย ดูครับผมแน่ ซึ่งลงชั้น B นะครับผม ชั้น B ชั้น B คือชั้นอะไรอ่ะคือทำไมมืดจัง นี่คือชั้นอะไรอ่ะ อ๋อชั้นลานจอดรถนะครับผม อ๋อเราไม่มีรถเราขึ้นไปก่อน ชั้น B ชั้นลานจอดรถนะเราเดินมาเมื่อตะกี้
แต่โลตัสเราได้ลองอย่าง
นี่มีอาหารนี่ ตรงนี้ก็ขายอาหารนะครับผมเนี่ยครับห้าง Paseo น้ำผึ้งสาสยามเนี่ยพอเดินออกมาเราก็จะเห็น รถไฟฟ้าสายสีส้มนะสถานีก็อยู่ข้างหน้าเนี่ย ครับห้าง Paseo แอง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 มากันได้นะผม